จบอักษรทำอะไรได้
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 ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิธิพัฒน์ แสงมาลา ชื่อเล่นชื่อว่าตันหยงค่ะ เป็นนักศึกษาคณะอักษรศาสตร์ปีที่สี่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเรียนเอกภาษาเยอรมันโทบรรณารักษศาสตร์ค่ะ
เป็นยังไงมั่งแบบคู่คู่นี้สนุกไหม
ก็สนุกดีนะคะ เพราะว่าอย่างอย่างพวกภาษาเยอรมันเนี่ยเราก็อย่างที่รู้กันว่าเราก็จะได้ภาษาเป็นหลักด้วยถูกไหม แล้วถ้าเป็นภาษาถ้าเป็นพวกบรรณารักษ์เนี่ยบรรณารักษ์เนี่ยก็จะได้พวก hard skill อื่นๆที่เราคิดว่าแบบมันตอนแรกเราคิดว่ามันยากมากเลยแต่ว่าพอเรียนไปมันใช้ได้จริงมากๆ
ยกตัวอย่างได้ไหมสักวิชาหนึ่งสองวิชาก็ได้ที่ได้ใช้
ได้ ค่ะก็มันก็จะมีการพวกวิชาออกแบบมัลติมีเดียวิชาเนี้ยเราคิดว่าตอนแรกอะเราคิดว่ามันยากมากเพราะว่าทุกๆอย่างมันดูเป็นเรื่องใหม่ที่เรายังไม่เคยออกแบบมาก่อนเลยแต่ว่าพอเข้าไปเรียนเนี่ยอาจารย์ก็สอนได้ละเอียดมากๆแล้วก็ได้นำไปใช้จริงที่ตอนที่ฝึกงานด้วย ค่ะปิดเทอมนะคะก็ได้ไปฝึกงานที่สถาบันเกอเทนะคะแผนกศูนย์ข้อมูลและห้องสมุดค่ะ อืมแล้วก็เราอะเข้าไปดูแลพวกส่วนรวมของห้องสมุดเลยอย่างเช่นดูแลผู้ใช้การยืมคืนหนังสือแล้วก็การแบบว่าดูแลในองค์ประกอบต่างๆในห้องสมุดแล้วก็มีการจัดกิจกรรมในห้องสมุดด้วย ของเรานะคะก็ลงเข้าสมัครเข้าไปเนี่ยแผนกแบบเป็นเขาเป็นเด็กฝึกงานโดยเฉพาะเลยสามเดือนแล้วก็ได้ดูแลผู้ใช้เนี่ยเราก็จะได้แบบว่าดูแลเรื่องการสมัครสมาชิกของห้องสมุดการยืมคืนหนังสือของห้องสมุดแล้วก็ดูแลพวกหนังสือต่างๆการจัดหมวดหมู่หนังสือแล้วก็ถ้าเป็นแบบว่าพวกกิจกรรมเนี่ยในห้องสมุดเกอเทก็มีกิจกรรมเยอะมากอย่างเช่นแบบการได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าการแลกแบบว่าได้คุยเรื่องการไปเรียนต่อต่างประเทศอย่างประเทศเยอรมัน
อืม อืมก็คือหมายถึงว่าตัวก็คือเป็นกิจกรรมแนะนำการเรียนต่อด้วยอะไรอะไรด้วย
ใช่ อ่า หลักๆเนี่ยอย่างอย่างวิชาเอกเนี่ยเราได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าในองค์กรเนี่ยมีคนเยอรมันเยอะมากเราก็จะได้พูดกับคนเยอรมันแล้วก็เรื่องอย่างวิชาที่ใช้ในเอกเนี่ยก็คือวิชา German Culture ที่เราอะได้เริ่มรู้สิ่งต่างๆเกี่ยวกับเยอรมันก่อนเนี่ยมันทำให้เราอะสามารถหาเรื่องคุยกับเพื่อนที่ฝึกงานได้ที่เป็นคนเยอรมันหรือว่าเป็นกับคนในองค์กรเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้ความสนใจก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันส่วนวิชาโทเนี่ยเรารู้สึกว่ามันใช้ได้จริงมากๆในในส่วนของห้องสมุดเพราะว่าอย่างเราอะได้เรียนแบบว่าการออกแบบมัลติมีเดียเราก็ได้ได้ออกแบบจริงๆในการโปรโมทของกิจกรรมของห้องสมุดแล้วก็พวกระบบของห้องสมุดเนี่ยเพราะว่าใน มหาลัยเนี่ยสอนแบบว่าได้ละเอียดมากๆทำให้การที่เราเข้าไปอ่ะมันไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้นเลยเราได้ใช้วิชานั้น อย่างเราเนี่ยได้เข้ามารอบสองค่ะเรื่องคือเป็นรอบโควต้าเนาะตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้คาดคาดหวังอะไรมากเท่าไหร่เราแค่คิดว่าเราอะว่าจะไปเรียนอะไรที่ชอบแล้วเราก็รู้ว่าเราชอบภาษาเราก็เลยมาที่นี่แต่ว่าพอเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยก็เราก็มีความคาดหวังเยอะขึ้นนะเรารู้สึกว่าเราอะได้รู้จักมนุษย์เยอะขึ้นแล้วก็อักษรอะทำให้เราแบบมีความตระหนักรู้เยอะขึ้นบ้าง ก็ อย่างถ้าถ้าฝั่งวิชาเอกก่อนเลยแล้วก็แนะนำ German Culture เนาะเพราะว่ามันเป็นวิชาที่เราอ่ะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเยอรมันจริงๆในรายละเอียดต่างๆที่บางอย่างเราอาจจะคิดว่าเรารู้จักแค่แบบเบียร์หรือว่าไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเยอรมันมีอะไรเยอะกว่านั้นมากๆส่วนทางสาขาวิชาโทเนี่ยเราแนะนำพวก
อืม
Office Automatic ค่ะเพราะว่ามันเป็นวิชาที่สอนเราอะทำพวก Excel อะไรแบบนี้เราคิดว่ามันใช้ได้จริงมากๆในตอนที่เราแบบว่าเข้าไปทำงานจริงๆแล้วก็อาจารย์เนี่ยสอนง่ายมากๆเข้าใจละเอียด อ่าอันนี้อาจจะเป็นทิปเล็กๆเหมือนกันเราคิดว่าการรู้จักองค์กรก่อนนะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าตอนที่ก่อนที่เราจะสมัครเนี่ยเราดูแล้วว่าโอเคว่าคุณสมบัติเราอะรู้สึกเหมาะกับตำแหน่งนี้มากๆใช่ไหมแต่ว่าเราอะก็ไปทำความรู้จักกับองค์กรก่อนว่าองค์กรมีความสนใจเรื่องอะไรเป็นหลักหรือว่าเขาเน้นเรื่องไหนอะไรแบบนี้เราคิดว่ามันช่วยมากๆในตอนที่เราอะจะไปทำงานจริงๆแล้วก็ตอนสัมภาษณ์ด้วย
ไม่ไม่หมายถึงว่าเราเขาประกาศรับสมัครอยู่แล้ว
แล้วก็เรามีเพื่อนมาบอกแล้วเราก็ติดตามทางเว็บไซต์ขององค์กรด้วยใช่แล้วก็ส่วนที่ส่วนใหญ่อะเขาก็จะรับสมัครอยู่แล้วตลอดปีเลยค่ะเราก็สามารถยื่นกรอกฟอร์มตามที่เขาแบบว่ามีไว้ให้ได้เลย เราคิดว่าเราก็เข้ามาโดยที่ไม่มีพื้นเลยเหมือนกันแล้วก็คิดว่าเรียนไหวนะแต่ว่าทุกๆคนอาจจะต้องแบบว่าอ่านหาข้อมูลเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วก็อาจจะต้องพยายามขึ้นนิดนึงแต่ว่ายังไงก็เรียนไหวแน่นอนส่วนทิปในการเข้ามาแล้วก็เรียนเนี่ยเราก็คิดว่าเออเพื่อนก็ค่อนข้างสำคัญแล้วก็การที่เราอะ พยายามให้มีตัวให้ตัวเองพยายามให้ตัวเองมีไฟอยู่เสมออะไรแบบนี้เพราะมันช่วยเราได้เยอะ
ได้
คิดว่าไหวนะเพราะว่าด้วยคณะของเราเนี่ยให้ soft skill ที่เยอะมากทีเนี้ยอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันจำเป็นมากแล้วก็ภาษาเนี่ยภาษาเหมือนเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งเลยเหมือนกันใช่ค่ะคิดว่ายังไงก็เราสามารถทำอาชีพได้หลายอย่างมากเลยจะเป็นเลขาเป็นนักแปลคือเราสามารถเลือกความสนใจได้ตามนั้นเลย
ในการ ไม่มีอะไรจะฝากโอเคไม่มีจริง
อ่าก็ขอให้ทุกๆคนตั้งใจแล้วก็การแบบว่าเรียนอักษรก็ไม่ได้เรียนแค่ภาษาอย่างเดียวเราได้รู้จักอะไรมากกว่าภาษาเยอะมากความเป็นมนุษย์หรือว่า ประเด็นสังคมอื่นๆก็
อ่า
สู้ๆนะ
ได้จ้ะ